สวัสดีครับวันนี้ Channel อร่อยจังก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู ผัดผักกูดใส่หมูอร่อยๆนะครับทานกัน เรามาเริ่มทำกันเลยครับผม ใช้ผักกูดสองกำนะครับซื้อมาจากตลาดนะครับ ตรงนี้ถึงยอดจะยาวหน่อยแต่ก็อ่อนใช้ได้นะครับทำการเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนนะครับ ตรงไหนที่เด็ดไม่ได้ก็คือไม่เอานะครับ ตรงนี้เราจะเด็ดทั้งหมดเตรียมไว้ครับ ต่อไปเรามาเตรียมพริกกระเทียมนะครับผมใช้พริกจินดาแดงห้าเม็ดครับ โขลกหยาบๆครับ แล้วก็กระเทียมไทยสองช้อนโต๊ะครับใส่ลงไป ทำการโขลกผสมหยาบๆเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราใช้กระทะตั้งไฟกลางนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับ ผมเปิดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมใช้กระทะแม่เหล็กนะครับไฟฟ้านะครับ นำกระเทียมพริกของเราลงไปผัดเลยนะครับผัดให้หอมเลยนะครับ ตามด้วยหมูชิ้นของเราที่หั่นเตรียมไว้แล้วผมใช้หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะผัดให้หมูสุกเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของผักกูดจะทำจะผัดแล้วสุกได้ง่ายนะครับเราจะไม่ผัดนานนะครับ ผักกูดก็หาซื้อได้ง่ายนะครับตามตลาดสดทั่วไปนะครับ ร้านขายผักเดี๋ยวนี้ก็ส่วนมากก็จะมีขายนะครับ เมื่อหมูสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ผักกูดลงไปเลยครับ ในส่วนของผักกูดที่ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ผัดพอผักสลดเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะครับ ผมปรุงด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาสักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายอีกสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆ ทำการผัดคลุกเคล้าเครื่องปรุง แล้วก็ทั้งหมดนี้ให้เข้ากันเลยนะครับ ในส่วนผสมนะครับ ก็ผมจะใส่กลางๆไว้นะครับ เพื่อนๆชอบ รสชาติแบบไหนก็เพิ่มหรือลดได้นะครับ ตรงนี้ผักของเราก็สุกเรียบร้อยครับ ผมก็ทำการปิดไฟเลยนะครับ กลิ่นหอมโชยมาน่ารับประทานมากครับเพื่อนๆ ต่อไปเราก็ตักเตรียมเสิร์ฟเตรียมรับประทานได้เลยครับ น่าทานมากนะครับเพื่อนๆ ก็ลองมาทำทานกันนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ ดูตามคลิปก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมเมนูอื่นของช่องก็เข้าไปดูได้สองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็เป็นช่องทางของของ YouTube นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น ช่องทางของแฟนเพจ Facebook นะครับเพื่อนๆ ก็ ติดตามรับชมกันได้นะครับ มีเมนูอื่นๆอีกหลากหลายมากมายเลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปทานก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ